สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่ครบรอบกักตัวอยู่ในมหาวิทยาลัยครบสามเดือนแล้วกำลังจะเข้าสู่เดือนที่สี่อย่างเป็นทางการนะครับช่วงนี้เซี่ยเหมินก็สถานการณ์ปกติเหมือนเดิมแล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาร้านเกมต่างๆก็เริ่มเปิดแล้วเกมอาร์เคดต่างๆเพราะว่าผมค่อนข้างจะติดตามเป็นพิเศษอยากไปเล่นมากแต่ตอนนี้ก็ยังคงออกไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่ามหาวิทยาลัยไม่ยอมให้ออกนะครับเป็นเรื่องที่ผมก็ยังคงจะต้องอยู่กันที่นี่ต่อไปแล้วก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็มีวิทยานิพนธ์เป็นเพื่อนมีการบ้านเป็นคู่ขาในเวลาที่เราไม่มีใครนะฮะก็ยังคงมีการบ้านอยู่ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าละกันเพราะว่าจากประสบการณ์อันน้อยนิดของผมที่มีแล้วก็จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาพอดีเรามีประเด็นเรื่องของชา Milk Tea Alliance ก็ทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าเรายังไม่ได้พูดกันเรื่องชาจีนกันมาก่อนเลยว่าอยู่ที่นี่แล้วเป็นยังไงอันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนื่องจากว่ามุมมองของผมจะอยู่แค่ฝูเจี้ยนเซี่ยเหมินจะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ไปที่อื่นมากผมอาจจะไปดื่มชาที่อื่นมาบ้างแล้วแต่วัฒนธรรมของเมืองอื่นๆนั้นผมยังอาจจะไม่ได้รู้จักแบบทะลุปรุโปร่งมากเพราะฉะนั้นก็จะขอยึดของฝูเจี้ยนของเซี่ยเหมินเป็นหลักพูดถึงเรื่องชาเนี่ยถ้าหลายๆคนอาจจะเคยชินว่าโอเคเราเรียกชาจีนกันเป็นสัดส่วนใหญ่คือเรียกกันจนลืมไปแล้วแล้วเราก็ไม่พูดอย่างอื่นเลยจริงๆแล้วชาจีนเนี่ยมีทั้งหมดหกประเภทแบ่งกันเป็นหกกลุ่มหลักๆก็คือชาขาวชาเขียวชาเหลืองชาอูหลงชาแดงแล้วก็ชาดำอันนี้คือเขาแบ่งสีจากความเข้มจากใสมาจนถึงเข้มนะครับขึ้นมาก็จะสังเกตว่าชาขาวสีเวลาที่ชงออกมาจะค่อนข้างใสใช่ไหมครับจนกระทั่งถึงชาดำเนี่ยหรือที่เราเรียกง่ายๆกันว่าผูเอ๋อเนี่ยก็จะออกมาดำปึ๊ดเลยก็นี่แหละครับในตัวแทนของแต่ละชาจริงๆบ้านเราจะค่อนข้างคุ้นเคยกับชาเขียวอูหลงชาแดงแล้วก็ชาดำอย่างที่ผมว่าเป็นผูเอ๋อก็จะเป็นหลักซะมากกว่าจริงๆแล้วมันคือกลุ่มใหญ่ในกลุ่มใหญ่ก็ยังคงมีเซตย่อยเข้าไปอีกเยอะแยะมากมายอย่างเช่นฝูเจี้ยนเนี่ยฝูเจี้ยนจะเป็นชาอูหลงค่อนข้างเป็นหลักแล้วก็มีชาขาวอยู่ด้วยนิดหน่อยอูหลงที่เป็นหลักเนี่ยถามว่าหลักๆที่เราจะเจอกันในเซี่ยเหมินได้นะครับทุกคนจะคุ้นเคยกันมากคือเถี่ยกวนอินก็คือที่ดังที่สุดคืออันซีในเมืองอันซีของฝูเจี้ยนเนี่ยแหละครับอันซีเถี่ยกวนอินแล้วก็อู่อีชานนะครับต้าหงเผาต้าหงเผาจริงๆรู้สึกว่าจะเริ่มเข้าไทยบ้างแล้วเพราะว่าผมกลับไทยคราวที่แล้วผมก็ยังไปกินอยู่ที่ Coffee Bean by Dow ก็ยังมีต้าหงเผาแต่อย่าบอกว่ารสชาติมันคนละอย่างกับที่เราได้กินที่นี่จริงๆพูดถึงชาจริงๆเราก็ต้องพูดถึงอันดับใช่ไหมครับสิบอันดับชาที่ดีที่สุดในจีนถามว่ามีอะไรบ้างคือจีนเขาก็มีการจัดอันดับชาของเขาใน ลักษณะ ranking ต่างๆทุกปี แต่ว่าเอาว่าที่คนพูดกันถึงมากที่สุดก็จะเป็น สิบ อันดับเหล่านี้ หนึ่ง อ่า ต้งถิงปี้หลัวชุน สอง ตูหยุนเหมาเจียน สาม ขวางซานเหมาเฟิง สี่ จุนซานหยินเจิน ห้า ลิ่วอันกวาเพี้ย หก ฉีเหมินหงฉา เจ็ด ซีหูหลงจิ่ง แปด ซิ่นหยางเหมาเจียน เก้า อันซีเถี่ยกวนอิน แล้วก็สุดท้าย สิบ อู่อีแหยนฉา ก็คือต้าหงเผานั่นเอง อันนี้ชื่อจะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอยู่ในวงการอาจจะไม่ได้คุ้นมากรู้สึกว่าวงการชาจีนที่ไทยเนี่ยจะเรียกชื่อโดยใช้ภาษาแต้จิ๋วเป็นภาษาหลักก็ชื่ออาจจะไม่ค่อยเหมือน อันนี้ผมเรียกภาษาจีนกลางเป็นหลักนะครับ ก็ชาที่ผมได้มาจริงๆเพราะผมอยู่ที่นี่ผมว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอเพื่อนอะไรเยอะเขาก็จะให้ชากันมาส่วนใหญ่แล้วที่ผมจะได้ก็จะเป็นทีโกนอินเยอะมากแล้วก็อุยชานต้าหงเผาก็จะเยอะเป็นพิเศษที่บ้านมีกองเต็มเลย แต่ว่ามีชาอันนึงที่ผมยังไม่ได้ลองที่บ้านผมนะครับก็คือได้ชีหูหลงจิ่งซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นสุดยอดของทั้งหมดก็เป็นของที่เอาไว้ฝากผู้ใหญ่ที่ดีมากอย่างหนึ่งและราคาก็ค่อนข้างแรงด้วย จริงๆที่นี่ต้าหงเผาก็ใช่ย่อยเหมือนกัน ถ้าเรามาเล่าเรื่องกันว่าต้าหงเผาเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นหนึ่งในชาที่เขาใช้รับอาคาตุกะเลยเชียวก็คือแขกบ้านแขกเมืองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นคนรับและใช้ชาของอู่อีชานมอบให้เป็นของขวัญของที่ระลึกกับแขกบ้านแขกเมืองเอ่อทำไมถึงดังอันนี้เขาก็ว่ากันว่าเนื่องจากความที่ว่ามันมีน้อยมากคือจริงๆแล้วชาที่อู่อีชานเนี่ยเขามีไร่ชาก็เยอะเหมือนกันแต่ชาที่เอาไปใช้รับแขกบ้านแขกเมืองจริงๆก็คือต้นแม่ของมันเลยเนี่ยแต่ก่อนมีสามต้นตอนนี้มีเพิ่มเป็นหกต้นแล้วอยู่บนหน้าผาเลยนะครับที่อู่อีชานก็คือเขาอู่อีหนึ่งปีก็มีแค่หกต้นจะได้ผลิตภัณฑ์แค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นของเหล่านี้ก็เลยเอาไปเป็นของที่ให้กับแขกบ้านแขกเมืองเวลามาเยี่ยมเมืองจีนอันนี้พูดไปเรื่องเล่ามันก็ค่อนข้างเยอะเอาว่าเล่ากันสนุกสนุกขำๆชายชนิดหนึ่งอ่าเถี่ยกัวอินจริงๆชื่อเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่าทำไมถึงเรียกเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับเพราะว่ากวนอินข้างหลังก็คือเจ้าแม่กวนอิมมาแหละคือถ้าไปซื้อชานี้ในหลายๆที่ก็จะมีรูปเจ้าแม่กวนอิมแปะลงมาแต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ว่าชื่อของเจ้าแม่กวนอิมจะมายังไงแต่คำว่าเถี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแปลว่าเหล็กก็คือมาจากรสชาติของตัวชาเองอันนี้เขาว่ากันนะครับจริงๆเคยไปสังเกตด้วยเหมือนกันก็ค่อนข้างเหมือนคือชานี้เวลาชงออกมารสชาติที่ดื่มไปตอนแรกจะเหมือนรสชาติติดเหล็กนิดหน่อยถ้าใครเคยไปเลียเหล็กตอนเด็กก็นึกสภาพนั้นนะฮะเขาก็เลยเรียกว่าเถี่ยกวนอินมาพูดถึงตัวชาและเอ้ยจริงๆชาแดงของจีนเนี่ยค่อนข้างดังไหมจริงๆก็ค่อนข้างดังนะครับแต่ในเมืองผมเนี่ยเขาขายกันในที่เจอกันเยอะที่สุดก็จะเป็นเสี่ยวจงมากกว่าก็คือเป็นพันยิบพันย่อยไม่ใช่แบบเป็นพันที่มีชื่อเสียงใดชื่อเสียงหนึ่งไปเลยก็เป็นจากหลายๆพันมารวมกันมากกว่าและชาแดงเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่บ้านเราก็ค่อนข้างดื่มกันค่อนข้างเยอะต่างชาติจะเรียกชาดำเรียกว่า black tea ผมก็สงสัยว่าถ้าเกิดว่าชาแดงเรียกชาดำแล้วชาดำเรียกอะไรเออเนาะเราก็ยังไม่ได้เคยได้หาข้อมูลเลยว่าต่างชาติเขาเรียกชาดำว่าอะไรจริงๆชาดำน่าจะมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านอกจากฟูเออร์มาพูดถึงเรื่องของการชงชา การชงชาในจีนเนี่ยจริงๆแล้วแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเท่าที่ผมเคยเจอก็คือหนึ่งคือก้ายหวานก็คือจะมีถ้วยหนึ่งถ้วยไว้ใส่ชาแล้วก็เอาน้ำร้อนเทใส่ลงไปปิดฝาแล้วก็รินออกก็คือเป็นการรินน้ำออกมาอย่างเดียวแล้วก็กรองชาไปในตัววิธีนี้เรียกว่าก้ายหวานอีกอย่างหนึ่งก็คือต้มชาก็เรียกว่าจู่เลยจู่แปลว่าต้มอันนี้ใช้กาชานะครับชาหูก็วางบนที่ร้อนแล้วก็ต้มไปเลยมีสองแบบส่วนแบบที่เราเจอที่บ้านเราเยอะที่สุดก็คือมีกาแล้วก็เอาชาใส่ลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งวันอันนี้ผมไม่เคยเห็น แต่ก็รู้สึกว่าจะเป็นของทางกวางตุ้งเขาจะเป็นแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะได้อิทธิพลกวางตุ้งมาเยอะก็จะเป็นแนวๆเดียวกันเนี่ยแหละอันนี้ที่นี่เขาไม่ทำเขาบอกว่าเสียของรสชาติมันไม่ดีพูดถึงเรื่องรสชาติที่ไม่ดีมันก็ย้อนกลับไปตอนที่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ดื่มชาใช่ไหมครับคือเราก็คงจะต้องโดนมากโดนน้อยแหละบางทีเราก็โดนในร้านอาหารบ้างใน เอ็ม เค บ้างในอะไรบ้างผมไม่เคยรู้สึกเลยว่าชามันอร่อยมันขมอ่ะมันไม่ถูกจริตอ่ะมันไม่ใช่อ่ะแต่ถามว่าเฮ้ยทำไมพอผมมาถึงจีนแล้วผมรู้สึกว่าชาเนี่ยพอเราได้มาสัมผัสจริงๆแล้วมันดีนะรสชาติมันอร่อยนะมีความแปลกกว่าบ้านเราเยอะถามว่าทำไมมันถึงแปลกกว่ากันนี่แหละครับวิธีการชงทำให้รสชาติของชานั้นเปลี่ยนไปที่ไทยเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการชงชาอะไรแปลกๆเยอะจริงๆการชงแบบใกล้หวานการชงแบบปิดฝาจริงๆเนี่ยเราก็เห็นได้จากหลายๆบ้านเหมือนกันนะครับที่อาจจะมีเชื้อทางฝูเจี้ยนอะไรเขาจะชงกันวิธีนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นทางใต้เนาะก็จะชงกันวิธีนี้ส่วนบ้านในกรุงเทพเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเป็นวิธีทางกวางตุ้งมากกว่าเขาบอกว่าหลักการชงชาว่าทำไมเขาถึงชงที่ใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็รีบเทออกเขาบอกว่าเป็นการที่ให้น้ำร้อนเนี่ยสัมผัสกับชาให้น้อยที่สุดไม่งั้นความขมมันจะออกมาถ้ามากกว่าก็ขมไปถ้าน้อยกว่าก็จืดไปเขายังบอกเลยว่าการชงชาจริงๆเนี่ยเป็นวิธีของพุทธทำไมเขาถึงว่าเป็นวิธีของพุทธคือพุทธจีนเขาให้การชงชาเป็นหนึ่งในการทำสมาธิทำไมล่ะครับเพราะว่าชาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เอาน้ำร้อนใส่เทออกดื่มจบ happy ทุกคนไม่ใช่มันคือการที่เราสังเกตทุกอย่างมีสติกับทุกอย่างมีสมาธิกับทุกอย่างเอาชาใส่ไปเท่าไหร่ใส่มากใส่น้อยน้ำร้อนร้อนเท่าไหร่จริงๆแล้วน้ำร้อนก็ต้องร้อนประมาณแปดสิบองศาซึ่งจริงๆไม่ใช่เดือดพล่านเดือดไปก็ไม่ดีเย็นไปก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพอรินลงไปทีนี้จะไว้นานเท่าไหร่มันไม่ใช่ว่าเทใส่รินออกได้เลยทีนี้น้ำที่สองน้ำที่สามมันก็ไม่เท่ากันเราก็ต้องมีสติอยู่เสมอในการที่จะเอ้ยไว้ประมาณนี้โอเคแล้วรินออกรินออกมาเสร็จปุ๊บได้ชามาถ้วยหนึ่งถ้วยเล็กๆเอาถ้วยไหว้เจ้าแหละการดื่มดื่มยังไงไม่ให้ลวกปากก็เป็นสมาธิดื่มไปแล้วก่อนขณะหลังสัมผัสรู้รสของชาอยู่เสมอก็เป็นสมาธิมันเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของเขาแล้วเขาก็มาบอกว่าทุกอย่างมันคือสมาธิทุกอย่างมันคือศิลปะจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่าชงเพื่อความสวยเพื่อความอร่อยอย่างเดียวมันมีคุณค่าหลายๆอย่างที่ฝังอยู่ในชานั้นด้วยชาเนี่ยดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมครับผมบอกที่ผมบอกแต่เขาบอกว่าแต่ละคนชงรสชาติไม่เหมือนกันนะครับจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับฝีมือคนชงด้วยขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับการกะเวลากะปริมาณของทุกอย่างเพราะฉะนั้นมัน ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น มาเล่าเรื่องของการใกล้หวานกัน เพราะว่าแต่ก่อนผมเคยฝึกงานอยู่ที่โรงงานชาเซี่ยเหมิน บริษัทนี้ถ้าเป็นคอชาจะรู้จักชาในยี่ห้อเขื่อน เขาจะเรียกกันว่าในวงการไทยจะเรียกว่าตาเขื่อน หรือเรียกว่าไหตีในภาษาจีน ชายี่ห้อนี้เป็นของเซี่ยเหมินเองนะครับ แล้วก็ผลิตที่นี่ทั้งหมด ผมก็ได้ไปฝึกงาน แล้วก็ได้ฝึกการชงชาในแบบของจีนนั่นแหละใกล้หวาน ไม่ได้ฝึกการต้ม จริงๆเขามีฝึกต้มเลยแต่ผมไม่ได้ทำ โดยปกติเขาให้น้ำแรกล้างทิ้ง อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยชงมาก่อน คนที่ชงมาก่อนจะรู้ดี น้ำแรกทิ้ง น้ำที่สองดื่ม น้ำที่สองเป็นต้นไปคือดื่มหมดเลย จนกระทั่งชาไม่มีรสชาติหรือว่าจืดเกินไปแล้วก็เททิ้ง ก็คือเทใบชาทิ้ง แล้วก็ค่อยเริ่มใหม่ ทีนี้เนี่ยน้ำแรกเขากะเวลายังไง สำหรับชาแต่ละชนิดต้องบอกก่อนว่าเวลาไม่เท่ากันอีก มันมีมาตรฐานอะไรยังไงยาก ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเคล็ดลับเนี่ยอยู่ที่น้ำแรกใช่ไหมครับ ทิ้งไปก่อน น้ำที่สองใส่ปุ๊บปิดฝานับเจ็ดวิ นับเจ็ดปุ๊บยกขึ้นเทได้เลย อันนี้คือมาตรฐานที่จะไว้ทำกัน ก็เป็นรสชาติมาตรฐาน แล้วค่อยปรับกันไปว่าแต่ละคนจะชอบอ่อนชอบแก่ยังไง อย่าลืมนะครับว่ามันคือศิลปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนรูปวาดที่แต่ละคนให้วาดรูปเดียวกัน ก็ออกมาไม่เหมือนกัน ใช้สีเหมือนกัน ผลลัพธ์ก็ออกมาไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เช่นกันครับ ขึ้นอยู่กับฝีมือแต่ละคน ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคน ว่าใครจะชอบแบบไหนทำอะไรยังไงแล้วรสชาติออกมาให้ถูกจริตเอาที่สุด อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันที่ทำให้ผมมาสังเกตแล้วก็มาคิดได้เนี่ยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยในจีนเนี่ยมันมีชาหลายเกรดมีชาหลายราคา เพราะว่าการที่ว่าชาเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะกับจริตของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีแล้วเราซื้อชาแพงไม่ได้หมายความว่าจะรับประกันว่ามันจะอร่อยมากๆ มันจะมีความพิเศษตรงไหนที่สุดแล้วมันอยู่ที่ว่าเราถูกจริตกับชาแบบไหนมากกว่า บางทีอุ๊ยเราได้ชามาเนี่ยโอ้ผมเคยไปดื่มตอนที่ยังดื่มไม่เป็นต้องบอกก่อนตรงเล็บก่อนเนี่ยชาโลละ ห้าหมื่น ไม่ใช่สิครึ่งโล ห้าหมื่น ใช่เพราะจีนเขาจะเรียกเป็นจีนตอนนั้นยังดื่มไม่เป็น <laughs> ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ย ห้าหมื่น เนี่ยกับชาธรรมดาที่กระปุกละห้าร้อยเนี่ยมันรสชาติไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะก็เราก็ต้องพูดว่ารสชาติมันต่างกันมันมันกลมกล่อมกว่าต้องเนียนกันนิดนึงเดี๋ยวกลัวเขาเสียใจไม่ใช่อะไรหรอกต้องบอกก่อนว่าถ้าคนหัดมาดื่มตอนแรกอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตอะไรมากว่าเอ้ยชามันแตกต่างอะไรยังไงแต่พอที่ได้สัมผัสมาสามปีใช่ไหมครับสองปีสามปีมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตามประสบการณ์ของเราเราก็เริ่มแยกออกได้ว่าเอ้ยชานี้นะเวลาดื่มเข้าไปก็จะมีรสนี้พอลอยสักพักหนึ่งเขาเรียกว่าขุยเว่ยหรือรสชาติที่ย้อนกลับมาจากคอเนี่ยมีความหวานนิดๆมีความเปรี้ยวนิดหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเริ่มแยกออกนี่มันก็คือสิ่งที่ผมเจอในตอนดื่มชารู้สึกเอ้ยแปลกมากมันมหัศจรรย์เหมือนกันว่าเอ้ยชาจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเราแค่ดื่มเพื่อรสชาติเพื่อความอร่อยเหมือนที่เราเคยเจอในไทยนี่หว่า ในไทยเราเจอเยอะมากคือชาเนี่ยเราจะได้วัฒนธรรมฝรั่งมาเยอะในช่วงหลังๆ ก็จะเป็นชาทไวนิ่งหรือชาอะไรก็ตามที่เน้นไปทางด้านกลิ่นมากกว่า เป็นกลิ่นจริงๆ เพราะว่าเขาก็จะเอาชาไปอบกับนู้นกับนี้ก็จะได้เป็นกลิ่นออกมาใช่ไหมครับ แต่ชาจีนจริงๆไม่ได้เน้นที่กลิ่น ชาจีนเน้นจริงๆ คือคือรสชาติคือสัมผัสที่เราได้เจอตั้งแต่ดื่มเข้าไปจนกระทั่งย้อนกลับมา มันเป็นสัมผัสที่เล็กมากเล็กกว่ากลิ่นที่เราได้กลิ่นของพวกชาฝรั่งอีก และนี่คือความมหัศจรรย์ของชาจีน และเป็นความแตกต่างกันสิ้นเชิงระหว่างชาจีนแล้วก็ชาฝรั่ง แต่ผมก็เคยลองอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกัน ตอนนั้นที่ทำงานผมเขาก็ได้ชาทไวนิ่งที่เป็นชาดำ black tea ครับ ก็คือชาแดงนั่นแหละของจีนได้มา แล้วก็ผมก็เห็นข้างๆเขาก็เขียนเนี่ยเอาชาใช่ไหมครับ จากซองเนี่ยใส่ไปชงต้ม เอ้ยไม่ใช่ต้ม ใส่น้ำร้อนแล้วก็ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที อันนี้เป็นข้างๆกล่องจะเขียนคู่มืออย่างนี้เลย ผมก็บอกว่าอย่างนี้มัน work หรอ เพราะว่าชาจีนเราชงไม่เหมือนกัน ผมก็เลยลองทำการทดลองเล่นๆดู ว่าแบบถ้าเราเปลี่ยนวิธีการชงเนี่ยมันจะอร่อยขึ้นไหม เพราะว่าเราคงเคยชินอย่างนั้นแล้วใช่ไหมครับ ลิปตันชงต้มทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที เอามาเทได้ผสมกับน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราลองเปลี่ยนล่ะจะเป็นยังไง ตอนนั้นผมก็ลองในที่ทำงานก็มีคนที่ไม่ได้ชอบดื่มชา เดี๋ยวก็ไม่ได้ถือว่าเลยหรอก เขาก็แค่ดื่มได้แต่เขาไม่ค่อยชอบถ้าเขาเลือกได้ ผมก็ลองไปชงให้ดู เอาชาทไวนิ่งนั่นแหละ มาชงแบบจีนก็คือเอาชาใส่ถุงหนึ่งใส่ในถ้วย น้ำร้อนใส่ปุ๊บชงชงเจ็ดวินับเจ็ดยกออกวางเอาชาไปเสิร์ฟ เฮ้ยรสชาติมันละมุนมากเลย มันแตกต่างจากที่เราเคยชงจริงๆ อันนี้ผมบอกเทคนิคว่านะ ลองไปชงดู ลิปตันก็ได้หรืออะไรก็ได้ ลองใช้วิธีจีนชงดู แล้วผู้ฟังทุกท่านจะเจอความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แล้วเผลอๆอาจจะถูกจริตบางคนด้วย ลองดูครับ มันเป็นความอร่อย มันเป็นความกลมกล่อมที่เราอาจจะไม่ได้เจอในเวลาที่เราเคยใช้เคยทำมาก่อน ลองดูของใหม่ๆ <laughs> แนะนำแนะนำป้ายยากันนิดนึง ชาอะไรก็ได้ลองดูเลย แต่ผมจะบอกว่าเท่าที่ผมสัมผัสชามานะ ที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยคือชาสามาเอ่อถ้าชงแบบจีนนะครับ ชาสามาจริงๆผมว่าเขาเหมาะที่จะทำคือทำแบบที่ผมเล่าไปตอนแรกคือบ้านเราคือเอาชาใส่กาแล้วทิ้งไว้ทั้งวัน เพราะว่ารสชาติอ่อนมากมากๆจริงๆ ผมเคยลองเอามาต้มเทียบกับของชาจีนแล้วโอ้ยชาจีนกลิ่นแรงกลิ่นหอมกว่ามาก เอามาต้มสิบนาทีเนี่ยชาตาม้าไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ แต่ว่าชาจีนนี่คือกินถึงหน้าบ้านเลยเชียวแรงมาก ผมบอกเลยแรงมาก ก็ต้องลองดูหลายๆอย่าง อย่างที่ผมบอกชามันคือศิลปะมันไม่ใช่มีหลักการตายตัวและแต่ละคนที่จะชอบรูปแบบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องการดื่มชา การดื่มชาเนี่ยหลายๆคนก็จะต้องสงสัยทำไมคนจีนมันจะต้องดื่มแบบนี้ นั่นก็คือการดื่มแบบดูดจวบอะทำไมอย่างเงี้ย คือทุกคนสงสัย หลายคนก็สงสัย ผมมาตอนแรกก็สงสัย จะดื่มดีๆแบบไม่มีเสียงไม่ได้เหรอ อันนี้มีคำตอบให้ อันนี้ผมเคยไปได้ฟังตอนที่ไปดูร้านขายชา ก็เป็นบริษัทชาเล็กๆเนี่ยแหละครับ ที่อุยซาน เถาอุ๋ยเนี่ย เขาให้คำตอบว่าทำไมคนจีนต้องดูดซวบนี้เข้าไป เพราะว่าหนึ่งชาจีนเนี่ยต้องเสิร์ฟร้อน อันนี้เป็นหลักสำคัญมากนะ คนจีนกินไม่เหมือนเรา เพราะว่า เขากินชาร้อนร้อนแบบหน้าร้อนก็กินร้อนอ่ะไม่ได้จริงแล้วก็เพราะว่ามันร้อนมันไม่สามารถจะดื่มไปได้ตรงๆใช่ไหมครับการดูดเข้าไปเนี่ยมันเป็นการเอาอากาศข้างนอกเข้าไปด้วยมันทำให้ชามันเย็นลงแล้วบางทีบางอย่างบางคนใช้น้ำร้อนมากๆตอนที่ไปดูของอุยซาเนี่ยเขาบอกว่ามีแบบดื่มแบบคือดูดน้ำไปทีแรกแล้วก็ดูดอากาศเข้าไปอีกสองทีเพื่อให้มันเย็นลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ให้เพื่อให้กลิ่นของชาเนี่ยมันฟุ้งในปากอันนี้พูดไปไม่เห็นภาพทุกท่านต้องไปลองเอง <laughs> พูดไปได้แค่นี้จริงๆครับทุกท่านต้องลองไปชงชาร้อนๆเลยนะคือเอาน้ำร้อนอย่าลืมแปดสิบองศานะไม่ใช่ร้อยใส่ชงแป๊บหนึ่งยกแล้วลองดูดฟวบเข้าไปอ่ะกลิ่นมันจะฟุ้งแบบฟุ้งเลยโหการที่ดื่มชาอย่างนี้เนี่ยมันทำให้กลิ่นมันชัดขึ้นมันทำให้มันอร่อยขึ้นแล้วเนี่ยสาเหตุว่าทำไมคนจีนเขาถึงดื่มชาร้อนคนจีนมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าชาเย็นเมื่อเย็นแล้วชาจะเป็นพิษแต่รายละเอียดนี้ผมไม่ทราบผมได้ยินแค่นี้แล้วก็จบเพราะฉะนั้นเนี่ยชาที่เย็นแล้วจะเททิ้งนะครับสมมติว่าปกติคนจีนจะเอาชามารับแขกใช่ไหมครับเขาก็จะวางไว้บนโต๊ะเออมีชามีอะไรเสร็จปุ๊บวางเขาจะดูเลยว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าคนนี้วางชาไว้สักพักแล้วเขาจะเอาที่คีบคีบปุ๊บเททิ้งเอาเทชาใหม่ใส่แล้วก็วางต่อคือเขาจะไม่ให้เราสัมผัสชาเย็นเป็นอันขาดถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นเป็นพิษต่อร่างกายจีนจะดื่มชาร้อนเยอะชานมก็เช่นกันจริงๆชานมอยากพูดพูดได้แหละเอามาชานมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่วัฒนธรรมที่มาทีหลังจากชาธรรมดาถามว่าจีนมีชานมของตัวเองไหมเอาว่าในหมวดของชาวฮั่นเองเนี่ยไม่มีที่ชัดนะผมไม่เคยเห็นเลยด้วยก็ชานมอย่างว่าครับมาจากฮ่องกงมาจากไต้หวันฮ่องกงได้อิทธิพลจากจากฝรั่งใช่ไหมครับชาก็จะค่อนข้างเป็นแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยไต้หวันก็เป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยคิดว่าไต้หวันน่าจะได้อิทธิพลจากญี่ปุ่นมากกว่าชาจริงๆแล้วแตกต่างกันไงเรื่องนี้เพื่อนผมก็ถามตอนที่ที่ไอ้เนี่ยแหละครับสหพันธ์ชานมเขาออกมาดังๆผมก็บอกว่าจริงๆแล้วชานมเนี่ยที่ฮ่องกงกับไต้หวันมีความต่างกันที่ว่าไต้หวันจะใส่นมเยอะจะเน้นนมเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเวลาดื่มเข้าไปเนี่ยกลิ่นนมจะนำกว่าชาส่วนฮ่องกงเนี่ยจะเป็นอย่างฝรั่งก็คือชาใส่นมแล้วกลิ่นชาจะค่อนข้างเข้มเพราะฉะนั้นเวลาดื่มชานมฮ่องกงกลิ่นชาจะมาก่อนนมกลิ่นชาจะหนักกว่านมก็นี่คือความแตกต่างกันเล็กๆแต่ถามว่าคนที่นี่ชอบอะไรคนในเซี่ยเหมินนะครับแน่นอนครับฝั่งตรงข้ามไต้หวันไม่มีอะไรเป็นมากไปกว่าชานมแบบไต้หวันต้องนมเท่านั้นต้องเน้นเน้นแน่นๆผมเองก็ชอบนะชานมที่นี่เนี่ยไม่ค่อยได้ต่างจากของไต้หวันมากอาจจะหวานน้อยกว่าไต้หวันหน่อยเพราะว่าคนที่นี่กินอาหารค่อนข้างที่จะรสอ่อนเพราะฉะนั้นของที่นี่จะอ่อนหมดแต่ถามว่าที่ไหนอร่อยกว่ากันครับผมว่าทั้งสองที่ก็อร่อยเหมือนกันนะในขณะที่ผมลองไปชิมหมดแล้วความรู้เล็กๆอยากจะบอกให้ด้วยความภาคภูมิใจว่าก้อยเนี่ยไอ้ควยเต๋เนี่ยที่มีที่ไทยเนี่ยมีที่เซี่ยเหมินก่อนนั่นที่แรกนะครับแต่จริงๆแล้วควยเต๋เป็นของไต้หวันเขาว่าอยู่ภายใต้บริษัทอูชิหลานห้าสิบล้านนะครับเราจะหาก้อยเนี่ยหาที่ไต้หวันไม่เจอนะเราเจอแต่อูชิหลานแต่ถ้ามาเซี่ยเหมินเนี่ยจะเจอเลยก้อยเต็มไปหมดพูดแล้วก็อยากกินผมสั่งมาได้ไหมเนี่ยวันนี้ ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ เรื่องชานมมีประวัติชานมนิดๆหน่อยๆ คราวหน้าไว้โอกาสหน้าแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับทุกท่านขอขอบคุณที่รับฟังครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ